125
125เฮ้ย โอ้โห เจอคนเลยครับ แหม มันเพิ่งทุบผีตายไป
เบอร์18เบอร์18
ตอมบอก
18
เออ
18 ไม่มีอ่ะ
มันตายแล้วเหรอ
มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะเข้าช่วงปลอดภัยแล้ว เข้าช่วงปลอดภัยแล้ว เข้าช่วง <gasps> ผิด ไม่ปลอดภัย
ขอพิกัดดิอยู่ตรงไหน
ตอนนี้ผมได้ไม้ตะพอง เอ้ย ไม้กระบอง
โอ้ยโอ้ยผีตามบึมเลย
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
จะรู้ไหมเนี่ยว่าจินอยู่ตรงนี้
ไปอยู่วิ่งไปอยู่อ้อมโลกอยู่ตอนนี้
จินเห็นมันอยู่ไหม
จินไม่เห็นแล้วอ่ะ เอ้ยเห็นเห็นอยู่กลางถนนคนหนึ่ง
โอเค ตีผีเข้าตีผีตรง10
รถอะไรวะ
ล้อละกำลังทำการส่อง นี่ มันร้อนลน ร้อนลน ขอทุบ
ทุบ
ตรงตำรวจมีป่าวะไบ
จินระวังจินวิ่งออกมาเร็ว
อ้าว
ลินเลือดเหลืออยู่ตรงข้อเท้าเว้ย
ไม่ไหวแล้วโกรธโกรธ
โอ้ย
โกรธแล้ว
มดเปิดดับเบิลเลเวล
ตาย
อะไรหมดเลย
อย่าทำงี้อย่าทำงี้ อย่าทำงี้อ้าตาย
ตัวอะไร
โดนมันยิงไง มันอยู่ตรงปั๊มเนี่ย
ต้องกลับมาล้างแขนเว้ย
ต้องกลับมาล้างแค้น โอเคมาแล้วครับ ใครมันยิงหน้าไม้วะ
เสียงใครยิงวะ
กู
อ๋อโอเค
เออ
ยิงมันเหรอ
กู
ยิงซอมบี้เหรอ
กูยัง
ยิงทำไม
ไหนมัน
กำลังทำการบุกเข้าไป เบอร์เซตอาวุธสายลับ
ไปเลยกลัวอะไร
เอ้ยมีเห็นอยู่ตัวหนึ่งเลย มองมึง
ไอ้เชี่ย
แล้วก็มี2คน บนชั้น2มี2 คน
คนเยอะดีเนาะ
เกือบละจะวิ่งไปละ
ข้างบนระวังตัวนะครับ ข้างบน
พูดทำไมยังไม่ทันเดินเลยไปเอ้ยโดนเลย โอ
แอบหมดเล้ย ก็มาระวังตัวนะ
พูดทำไม ก็มึงพูด
มันยังอยู่ปะมันยังอยู่ปะ
<laughs> ก็มึงอะ
ตายอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องมาไม่ต้องมาเดี๋ยวไปหาเลย อย่าโดดไปตรงนั้นตอมเป็นเรื่อง เดี๋ยวจะหาทางให้มันยืนให้ตาตอมยื้อไว้ก่อนนะ
ตอมจะฟาร์มก่อน
เอามึง
พยายามเปิดเข้าใจ
อ้อมไปทางนู่นดีกว่าหลังดับเพลิงแล้วก็ไหลเข้าไปทาง ฮอตกอ่ะ
โอ้ย
ไปเร็ว
โอ้โหตาย
ใครอะ
อ้าวโดนอะไร
โดน double barrel ที่ตำรวจ
อ้าวตอมตำรวจคนหนึ่ง
ปืนจีนเอง
เอาเหรอ จินถือไว้เหรอ
เออ
คนที่ฆ่าชื่อจีไน16 อินไว้ลำดับที่
ไอ้เหี้ยโดนลูกซอง
ไปเลย
เดี๋ยวไปเอาของคืนให้
ไม่เข้าหลังว่าไม่บอกกูเลยงอนแล้ว
จะไม่เห็น ฮะไอ้ตา
ยัง
แล้วใครมันยิงคูเกอร์มินิ
มัน
มันเหรอ
มันยัง
ด่า
มาช่วยแล้วต้ามาช่วยแล้ว
กูวิ่งไปหามึงแล้วกัน เฮ้ยมันมาแล้วเฮียโอ้ยตำรวจ
ได้ กำลังไปกำลังไปวิ่งออกด้านหลังเลยต้า
มันมาข้างหลังแล้วไง
หลังแล้วเหรอ
กูมาสองคนเลยนะ สามคน
เห็นด้านหน้าคนหนึ่งอ่ะโอ้ยอยากยิงผีมา
ไปมาเร็วโอ้ยโดนลุม
แป๊บนึง แป๊บนึงนะ
อยากไปหา
ตัวไม่รอด
วิ่งอยู่โว้ย
ไม่น่ารอดแล้วโดนลุม
ตาเปลี่ยนลูกซองเลยเก็บสาม
ตาย
โอ้ย
ด้านใน เก็บหมดแล้ว
เดี๋ยวเราต้องเป็นผู้ชนะศึกนี้
รีบมาจ้ามันเล่นบนศพต้ากันอยู่ครับ ไม่มีของทุบนี่สิปัญหาละ
กินมี pickaxe
โอ้ยผีจะทำยังไงดี
ออกมาเลยไอ้ไบค์
หนีแล้วครับ นี่มันอะไรกันฮะทำไมถึงไม่กล้าบวกล่ะ
ไม่
แล้วยิงอะไรวะ
เมื่อกี้ทดลองยิงหน้าไม้ไกลๆดู
ดี
เฮ้ย
มันตื่นเต้นมันตื่นเต้นมันงงว่าโดนใคร
ไปไหม
มึงโดนเหรอไบค์ มันยิงใครวะ
เรียบร้อยตายไปหนึ่ง
ใครนอนอยู่บนกำแพง
เข้าไปในบ้านเหรอ
บ้านสีขาวอะบ้านสีขาวไอ้ไบค์
สีขาว
อยู่ตรงแท้งน้ำ
ริมนอกใช่ไหมบ้านริมนอกใช่ไหม
ที่ใบผีหลังด้วยนะ
บ้านที่มึง
อืม
วิ่งผีมันมีผีมา
โอเคโอเค
เออตรงหน้าใกล้ๆเนี่ยมันออกมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นตัวแล้ว โอ้สุดยอดอะตอมสุดยอดเลย
แตกแล้วแตกแล้ว
โอ้
โอ้
โอ
เห็นกับตาเลย
้
แน่นอน
หัว
เออหัวแตกเลย
ไปสิไม่มี
แป๊บนึงมาหนึ่ง ตายไปสองแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ตอมตรงกูเลยตรงกูเลยซูมมาเร็ว
เฮ้ย เออ ตรงมึงอะใครเสียงใคร
ยิงได้ ยิงมันดิมีเอาไปแล้วมันอยู่กำแพง safe zone อ่ะ
ในบ้านมีตัวหนึ่งอ่ะ
ในบ้านแล้วก็ตรงกำแพงด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวหนีก่อน ย้ายจุด
เดินหนีกัน
ไม่เห็นว่ะ
ดูตรงกำแพงไว้กำแพงขวา ดูออกอ่ะ
ใครยิงอะตอมยิงเหรอ
ใครยิงโอ้
ออกแล้วหยุดแล้ว
อะตอมยิงเหรอ
เปล่า อ๋อกูเห็นละเดี๋ยวกูวิ่งอ้อมไปก่อน
อ๋อเพราะมันเป็น AK นี่เองมันเลยเป็นพลังขนาดนั้น
รู้สึกเหมือนอยู่บ้านข้างๆตินยังบอกไม่ถูก
ตายแล้วบนตรงภูเขาตายแล้ว
ใครยิงกู
ตอนมันอยู่ข้างล่างมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆมึงมันอยู่ข้างล่าง
เห็นละ
เรียบร้อยตายละสองคนละตายละ
ปืนกูหมด
โหดมากอ่ะ
ไอ้ไบร์ทบ้านเก่ามึงมีตัวอยู่นะเว้ย
เดี๋ยวดูไว้อย่าให้มันมานะตอมเดี๋ยวเก็บของก่อน
เดียวยูยังอยู่อ่ะ
เออยังอยู่เลย
ไอ้นี่ชื่อหมูอะไรวะ
ยังไม่หมดยังอยู่
ก็เดี๋ยวก็รีบวิ่งเข้ามาแล้วกัน
แต่กูก็เกิดทางโน้นนะเพราะกูเกี้กูก็ตายเกิดนู่น
ตอมข้างหน้ากูมีคน
หน้ามึง
ไหนไบร์ท
ฝั่งบ้านที่กูออกบ่อยๆอะต้า
ใกล้ๆเลยเหรอ
อ้าวกูอยู่บ้านเนี่ย
อยู่ในบ้านเหรอ
อ้าว
เออกูอยู่ในบ้าน
อ๋อโอเคงั้นเป็นเสียงมึงมั้งไม่รู้
ไม่ได้เดิน
เนี่ยมันเดินอยู่เนี่ย
อ่า
กูไม่ได้เดิน
หนีละ
ไปไหนแล้ววะ
ยิง
เห็นละ
มันกระโดดเอ้ยมันอาจจะจริงๆแล้วมันอาจจะดูจินอยู่ไง
กูยืนรอบเนี่ย เห็นกูหรือยัง
ตายละ
ดีมาก ตอบอะไรบ้างครับ
ตายแล้วเหรอ
มันตายละ
จีนเอาปืน
มันกระตุกเยอะใหญ่
ใหญ่เยอะใหญ่
ค้าง
อุ้ย
จิน
ตก
หลุดยัง
ทำไมเดินเงียบจังวะ
ยังไม่หลุดยังไม่หลุด
มันจะหลุด
ไม่ไปเอา pickaxe มียัง
ไม่มีอ่ะไม่มี
อ่า
ขอบคุณครับ
ตัวหลุดไปยัง
ตัวยัง จากการโดดดูให้เพื่อนแล้วเหมือนไม่มีใคร ไม่มีใคร ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
อืม ตกใจกันเอง
เฮ้ย ข้างหลังข้างหลังผีข้างหลัง โอ้ย
อะไรวะ
เมื่อเราส่องไปที่จุดเกิดเด็กแล้วก็พบกับ เรียกชิว ใครยิงอ่ะ
มีใครยิง
ใครยิง ไอ้ต้า
ไม่ใช่
งั้นมันก็ไม่ใช่ใครยิง
อ่า เปิดตัว
ไหน
ชัดเจนมาก
คิงใหญ่ทุย
ไม่ใช่
พี่ว่าพี่จะลงไปอ่ะ
กูลงไปดูก่อน
ขอทิ้งมีเดียมไว้บน
ได้ได้ ข้างบนระวังนะมันชอบมีคนเกิดอ่ะจินต้องหมุนบ่อยๆอ่ะ
ไปไหน
ยิงอะไร
ยิงกินเฉย
ยิงเปิดตัวทำไมตกใจกันยกแก๊งเลยเมื่อกี้
เห็นละเห็นละตำรวจหลังตำรวจ
ออกไปบุกเลย
หลังตำรวจ
ตำรวจ
เห็นแล้วหนึ่งนายเห็นชัดเห็นชัด
เห็นกูป่ะเห็นกูยัง
ยังมันยัง
เห็นมันไม่เห็นมึง
เห็นกู
มีสามนะเพราะมันไปนู่นอีกคนหนึ่ง
หลังตำรวจ
อยู่ตรงตำรวจสองคน เดินเรียบตึกใหญ่แล้วตึก เข้าไม่ได้
เรียกมาทางเราเหรอ
อยู่หน้านะหน้ามึงแล้วไบร์ท
ด่ากูทำไมวะ
น่า
หน้ามึงอะ ตอมร่างผี
นี่มันผีหรือคนวะ โอ้โหอยู่หน้าตำรวจหนึ่งท่านใส่หมวกดับเพลิงเลยหมอบอยู่
มันเห็นไหมอ่ะ
เนี่ยอีกท่านหนึ่ง
เอ้ยไปหน้าตำรวจอีกคนละ
หลังตำรวจหนึ่งคนหน้าตำรวจสองคน รู้ตอนนี้ก็3 คนนะอ้อมไปทางบ้าน safe zone
ตอมนะมึงเลยเมื่อกี้ออกมาไหมตอมกลับไป ดูรอดเซเว่นไป อยู่ตรงรถอ่ะ เดินไปแล้ว
ไปแล้วไปตำรวจอีกคนนึงแล้ว
ยิงถึงไหมยิงถึงไหมไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวกูมาบูตัวทางซ้าย
ดู พี่ไบร์ท
เจอตัวทางซ้ายแล้วเรียบร้อยแล้ว
ดับเพลิงคนหนึ่งไม่ไบร์ท
เดี๋ยวเพิ่งเหรอ
อ้อมหลังดับเพลิงอ้อมไปหลังดับเพลิงอะ
อ้อมไปหลังเหรอหายแล้ว
ใช่ เมื่อกี้ดูตรงทางนู้นอยู่
เห็นตัว
เห็นโผล่มาเลยตอม
สู้
ใช่ไปเนี่ย
ไม่
มันยิงพี่หนีก่อน อย่ายิงกันเลย
มันมาหน้าดับเพลิงอะบอกนะ
กลยุทธ์ไหมล่ะแทงผีหน่อย มาผีมาเร็วผีมาเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
อยู่ตรงแทงน้ำไม่ไว้กำลังตามไป มัน
ทำไมมันไม่ออกวะตอม
มันอีก
มันจะนิ่ง
กูใกล้ตายยัง
มันจะนิ่งแปลกๆนะเหี้ยตัวตรง ไม่เห็นเลย
ยิงนี่
อ้าตายออกไปยิงไม่ทัน
ยิงถึง
ยิงขู่ มองไม่เห็นเลย
ตายแล้วนะตายแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแตกไอ้
ตอม ไป
อ้าว
เราก็ตายละ
ใช่อ่ะอ้าว
กูตาย
จ้า
โอ้มันเป็นเจ้าตำรวจดาว เบอร์5เบอร์4สองคนเลย อันดับ6อะฆ่าพี่อันดับ6อะ
กูว่าแล้วมันยังอยู่เว้ยกูเลย
เฮ้ยอยู่หลังนู่นหลังตึกเข้าไม่ได้อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวลองยิงเข้า
ไอ้ไบร์ทไปหลังตำรวจเปล่า
นี่ตรงนี้อยู่หลังตึกนี้ มึงโดนมาหรือมันโดนมึงเห็นแล้วเห็นตัวหนึ่งตอมเห็นปะ
กูโดน
นอนตอมนอน
เออ
เห็นไหมมันอยู่อะ
มันอยู่ข้างในข้างนอกวะ
อยู่ตรงหลังบังเกอร์
ตายแล้วตายแล้ว ไม่ใช่ตัวที่ยิงต่อมาไม่น่าใช่
ตัวผู้หญิงใช่เปล่าอุ้ย
เฮ้ย ไปเลย
hunter 11
น่าเลย ยิงตายเลยไปมาเร็ว
เอ้ยโดดอยู่ตรงตำรวจอีกคนนึง ปะวะ พวกเราปะ
ไอ้ไบร์ทดักอีกทางหนึ่งไว้
ได้
โดดตรงตำรวจคนหนึ่ง เหมือนจะมีตรงดับเพลิงคนหนึ่งด้วย
เรียบร้อยตัวนี้ตายแล้ว
ได้ปะ
มีหลังเซเว่นด้วยนะระวัง
ดับเพลิงคนหนึ่งเข้าดับเพลิงอะ ยังอยู่หลังรถ
ตายคนละ
แอบ
ยินเห็นใช่ไหม
ไว้
อ่ะ <laughs> ดอกทำไมวะ
เห็นเห็น แล้วก็ตรงศพพี่อะตอมอีกคนหนึ่ง
หลังรถไหนเนี่ย
หลังเซเว่นหรือหลังรถอะไรนะจินขอหลังรถหน่อย
น่าจะ หลังรถดับเพลิงอะ แอบแอบอยู่ตรงกำแพงอะ
โอเค มันออกมาแล้วบอกพี่
มองไม่เห็น
ยังอยู่
อยู่ตรงไหนวะตรงในต้นไม้
เซเว่น
มันวิ่งไปข้างมันวิ่งไปทางตำรวจเหรอ
เหรอ
วิ่งถอยกลับไปทางนั้นแต่ไม่แน่ใจไป
ใกล้ตายแล้วไบร์ทหลังเซเว่นยิงไป2 นัดปั๊ม
ฮันเตอร์เสียงเอ็ด
ตัวที่วิ่งมาตำรวจอะไรอยู่ไหน
ไม่รู้
เห็นปะเห็นปะ ตายละ มีคนไหม
มีเซเว่นนะไบร์ทระวังตรงนั้นเลยกระโดดขึ้นถังยิงดีกว่าไบร์ทขึ้นถังยิง
นั่นมันไอ้ตอม
ยังนี่ตำรวจ
ตำรวจตายแล้วฆ่าไปละ
อ้าวหมดเหรอ
นี่
เออเรียบร้อย
แล้วเนี่ยดับเพลิงอ่ะ
ดับเพลิงก็มาตำรวจแล้วไง
โอเค
กล้วยทำอะไรได้วะ
อร่อย ถึงเวลาย้ายแล้วไปกันเด็ก
ไปไหน
ๆย้ายหนีของอย่างเยอะเลย
เมื่อกี้มันตายหมดเลยเหรอ
หมดเลยทั้งเซตเลย
ไอ้เข้าเอาตัวใหม่เข้า
ผมยังงงอยู่เลยครับออกมาดูเฟซ
ไปต้าไป
ไปเอาอีกตัวมา